กลุ่มโรคของโควิดนะครับในกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับที่เราควรจะต้องรู้จักก็คือกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปครับร่วมกับหญิงตั้งครรภ์บวกกับ เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง ซึ่งกลุ่มโรคเรื้อรังนั้นก็ได้แก่ หนึ่ง โรคทางเดินหายใจเรื้อรังครับ คนที่เป็นโรคของหอบหืดง่ายนะครับ โรคของเอ่อถุงลมโป่งพองประเภทนี้ครับ หรือคนที่มีโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตเรื้อรังนะครับไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดของสมองนะครับ โรคอ้วนนะครับ แล้วก็โรคของมะเร็งนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ โรคเบาหวานนะครับเจ็ดโรคเนี่ยครับถือว่าเป็นกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังนะครับร่วมกับหญิงตั้งครรภ์และคนที่สูงอายุเกินกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับ ซึ่งกลุ่ม หกศูนย์แปด เนี่ยเป็นกลุ่มที่เวลาป่วยหรือไม่สบายนะครับ ทางการหรือทางการแพทย์เนี่ยครับจะให้การรักษาเนี่ยเป็นพิเศษครับ มีโอกาสที่จะต้องแอดมิดนะครับ นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยสูงนะครับกว่ากลุ่มอื่นๆ แล้วก็ต้องให้วัคซีนเนี่ยครับก่อนกลุ่มอื่นๆนั่นเองนะครับ